สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูแกงส้มผักรวมนะคะ วันนี้เราแกงหม้อเบอร์ สี่สิบห้า เลยนะคะเพื่อนๆ คือวันนี้เราจะแกงไปช่วยงานที่วัดเขามีงานทำบุญนะคะ เราก็จะแกง พอดีพี่เขาให้แกงไปให้หน่อย ให้แกงหม้อใหญ่เลย นี่นะคะ ผักรวมน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ มาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ กุ้ง กุ้งสดๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบในการแกงเนี่ยนะคะ พี่เขาจะเป็นคนซื้อมาให้นะคะ เราจะเป็นคนแกง แล้วก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่ง เขาจะเป็นคนเป็นลูกมือคอยช่วย แต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอก เขาก็แกงเป็น เราก็อาศัยเขาแล้วแหละ <chuckles> เขาแกะกุ้งให้นะคะ แกะ แกะกุ้งนี่เก่งมากเลย ขาประจำในการแกะกุ้งเลย แกะแป๊บเดียวเสร็จละ นี่นะคะ กุ้งเนี่ยเราก็จะใช้เป็นการโขลกน้ำแกงอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เป็นตัวๆนะคะ นี่นะคะ หนึ่งกล่องใหญ่ สวยงามมากเลยค่ะ <chuckles> สดน่ากินมากเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูในส่วนของผักเนี่ยนะคะ ผักเนี่ยพี่เขาก็จะหาซื้อมาให้เรียบร้อยนะคะ อย่างละ อย่างละสองโลสามโลนะคะ เอารวมๆกันนะคะ นี่นะคะ มะละกอ ที่มารุมที่เห็นนี่ไม่ใช่นะคะ ต้องใช้ถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาว ผักรวมแล้วหนึ่งหม้อเต็มๆ <chuckles> มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นผักกันนะคะ นี่นะคะ พี่สาวตื่นมาแต่เช้าเลย ตี ตีอะไร ตีสี่ครึ่ง <chuckles> ลุกมาหั่นผักเตรียมไว้ให้เนี่ยนะคะ ผัก เราก็ตื่นมาสายเนาะ ตื่นมาเขาก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว <chuckles> พี่เขาก็ช่างขยันจริงๆ เลี้ยง เลี้ยงพระเพลนะคะ เราก็ว่ามันมีเวลาอยู่ <chuckles> นี่นะคะ ผักหั่นไว้ให้เรียบร้อย เราก็จะมาล้างผักกันนะคะ ล้างทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาใส่กล่องใส่ไอ้นี่ไว้ ใส่ภาชนะไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ มาค่ะ เรามาตำพริกกันนะคะ พริกเนี่ยพี่เขาก็ตำไปแล้ว ประมาณ สี่ห้า ครกน่ะ <chuckles> เราซื้อพริกแกงมาโลนึงนะคะ แล้วก็มาตำหอมกระเทียม เอ้ยไม่ใช่ ตำหัวหอมเกลือแล้วก็กุ้งนะคะ เนี่ยนะคะ ตำไป เรามาช่วยเขาตอนท้ายเนี่ย สองครก สองสามครกเนี่ย มือแดงเลย <chuckles> คือปกติไม่ค่อยได้ตำแบบนี้เท่าไหร่ มันเยอะไงหลายครก อันนี้เราต้องเอากุ้งมาทำน้ำแกงไง มาโขลกเป็นน้ำแกงก็เลยต้องเอามาตำ เจ็บมือเลย ปีที่แล้วเขาให้แกงเป็นแกงเขียวหวานไก่ นี่นะคะพริกที่ตำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ส้มมะขามเตรียมไว้นะคะแช่น้ำเตรียมไว้ มาค่ะตอนนี้เราก็ตั้งหม้อนะคะใส่น้ำไปครึ่งหม้อนะคะแล้วก็เอาพริกแกงที่เราตำเนี่ยลงไปละลายนะคะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะละลายให้เข้ากันก้อนมันใหญ่มากเลย <laughs> หอมมากๆเลยค่ะหอมพริกแกงเนี่ยน้ำแกงมันหอมมา มาใช้ กระบวยสองอันดีกว่า เนี่ยนะคะบีบีแบบนี้นะคะ กุ้งเนี่ยเราก็ตำไม่ได้แหลกมากนะคะตำพอหยาบๆแหลกก็ไม่ไหวไม่มีแรง <laughs> นี่นะคะหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ปิดแก๊ส
ปิดตรงนู้นปิดยังไม่
เมื่อกี้มันก็ดังทีนึงแล้วมันยังไง
ปิดปิดแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่รู้ปิดยังไงเดี๋ยวปิด
แก๊สมันหมดหรือเปล่ามันก็เลยนั่น
มัน มัน ไม่ เดี๋ยวนะคะขอเวลานอกแป๊บหนึ่งงานเข้า <laughs> แก๊สหมด เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนถังแก๊สใหม่เลยค่ะ แก๊สหมดคิดแล้วว่ามันจะไม่พอ แต่ไม่คิดว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้ <laughs> มาค่ะเริ่มใหม่ได้เปลี่ยนถังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตั้งน้ำแกงให้มันเดือดสักครู่นึงนะคะเดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะขอใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะน้ำตาลถ้วยหนึ่งน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้วยหนึ่ง คนให้มันละลายเข้าๆกันนะคะแล้วก็รอน้ำแกงเดือดสักครู่นะคะ
ถ้าพูดถึงก็ใส่นั่นได้นะเก๋ ของทะเลอะไรมะละกอเนี่ย
ให้เดือดให้น้ำเดือด ยังไม่เดือดขอเดือดแป๊บนึง มาค่ะระหว่างรอ <laughs> รอน้ำแกงเดือดนะคะ ขอเพิ่มความอร่อยสัก หกก้อนนะคะนี่นะคะคนอ <laughs> เพิ่มความอร่อย <laughs> โอ้ยสีสันน่ากินมากเลยค่ะหอมหอมน้ำแกง น้ำแกงแกงส้มสุดแสนอร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะมาดูน้ำแกงตอนนี้น่าจะเดือดแล้วโอเคค่ะน้ำแกงเดือดพล่านแล้วค่ะ
ให้ใส่ผัก
เราจะมาใส่ผักนะคะก็เป็นมะละกอกับหัวไชเท้านะคะ นี่นะคะที่เราหั่นเสร็จแล้วใส่ไปให้หมดเลยค่ะ
มันต้องถึงต้มต้มเสร็จนั่น
นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ที่เราหั่นไว้ ใส่หมดเลยนะคะ ถั่วฝักยาวมันจะน้อยไปหน่อย ที่จริงก็สั่งสองโล <laughs> ได้มาโลเดียวก็โอเค แล้วก็ตามด้วยผักนะคะ ผัก กวางตุ้งนะคะ โกย โกยเป็นกะละมัง <laughs> เต็มหม้อเลย กดให้มันยุบๆนะคะ ให้จมน้ำ ให้มันโดนน้ำร้อน <laughs> สีสันสวยงามมาก หอมหอม มาค่ะ เราก็จะใส่น้ำส้มมะขามนะคะ ใส่แค่ไหนวะเนี่ย
ประมาณครึ่งนึงมั้ย อืมก่อนนะลองลองก่อน เอาพอก่อนพอก่อน คนได้ไหม ไปตักอันนั้นก็อันนี้ไม่มีนะ
เดี๋ยวขอเติมน้ำส้มมะขามอีกสักหน่อยที่เหลือ
อืม พวกหมูพวกอะไร
มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ แกงส้มต้องเปรี้ยว สองแรงแข็งขันช่วยกัน
ใส่ผักอันนั้นเลยดีนะ
เดี๋ยวเติมผักเลยดีนะ
สักครึ่งนึงก่อน
ผักอีกกะละมังหนึ่ง <laughs> เยอะมาก แต่เดี๋ยวมันก็ยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักสักแป๊บนึงเก๋ กุ้งก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย เก๋
เห็นแล้ว
ไม่อะมันก็มีหลงบ้างนะ
นึกว่าตั้งใจ
ตั้งใจบ้าอะไรล่ะ
อะไร
ตื่นขึ้นมาหั่นในนั่นก่อนอ่ะเก๋ดู เอาให้มันเข้มๆหน่อย เอาตัวยัง
นี่ไง
เอาไปเถอะเดี๋ยวตักไว้
เป็นเป็นหน่อ เป็นหน่อ
อืม
คนทั่วยัง
เก๋พี่ว่าเติมน้ำปลาสักกระสองกระบวยดีกว่าป่ะ มันจะได้เข้มขึ้นไงแล้วเก๋ว่าไงบอกให้เติมแล้วบอกไม่รู้
เอาเถอะเอาเถอะ ยังไงก็เอาเถอะ
อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
ไม่มีพุ่งตัวไหม
ไม่น่าเชื่อ
ถ้าสองช้อนเก๋สักสองกระบวยเออมันจะเข้มขึ้นอีกแต่พี่ว่าน้ำตาลไม่ต้องนะเพราะว่าเก๋โรยนะ เพราะว่าน้ำตาลมันแกงส้มหวานมันไม่น่ามันหมด ทำขอให้กระบวย อ้าวพอก่อนพอก่อน มาชิมแล้วให้มันเดือดก็จบ
ชิมดิ อร่อย อร่อย <laughs> เป็นไง ยังไงยิ้ม <laughs> อร่อยก็บอกอร่อยสิ <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แกงส้มสุดแสนอร่อย แกงส้มผักรวมมิตรนะคะ
สีใสไม่เลยหรือไม่จะเอา เพราะเราต้องอุ่นอีกไง มันจะได้เดือด ได้ ได้ไหม
โอเคค่ะ แกงส้มผักรวมมิตรของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เป็นเมนูผักล้วนๆนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ <laughs> เป็นเมนูทางโภชนาการเลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วสนใจเมนูนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมีเมนูดีๆมา ทำให้เพื่อนกินได้ตลอดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มีตักใส่ถุงด้วยค่ะ <laughs> มีคนมาจองไว้ ห้าหก คน ใส่ถุงใส่หม้อนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ